จ้ะ
ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่เกิดนวดไทยก็จะเรียกเส้นหนึ่งเส้นสองหรือเส้นบ่าเนาะก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะถ้าเกิดเราจะใช้นิ้วมือกดอย่างนี้ใช่ไหมคะ บางทีเขาแข็งเราไม่ไหวเราก็วาง
ต้องถ่ายก็ได้เปลืองเมม
ฮะ
ถ้าก้นกบเดี๋ยวเขาก็ลงวิดีโอใน
เนี่ยค่ะเอาปลายเนี่ยค่ะลง เราก็ใช้มือนี้ประคองนะคะ กดค่ะ
อันนี้ไม้ใช่ไหมคะ
ขาไม้
อันนี้ใช้มือใช่คะ เท่าเท่ากันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
แรงเท่าเท่ากันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วเราไม่ต้องไอ้นี่เลยเราแค่นี้เลย
อ๋อแต่ว่าใช้ไม้มันจะไม่เปลืองแรงเรา
ไม่เจ็บไม่เจ็บนิ้วมือเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ใช้มือแนวนิ้วหัวแม่โป้งเหรอคะ
ค่ะถ้าเราใช้หัวนิ้วโป้งเนี่ยเรากด
อ๋อโอ้ก็กดหนักเหมือนกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ แต่อันเนี้ยเราใช้ไม้เราจะทำยังไง
จ้ะ
นี่ค่ะ
โอ้ อันนี้กดแก้อะไรคะ
เพราะว่ากดนิ่ง คือบ่าตึงใช่ไหมคะบ่าเราตึงหรือว่าถ้ากดตรงนี้ถ้าเกิดคนที่เป็นไมเกรนส่วนใหญ่ก็
ค่ะ อ๋อ
คือมันจะล็อกอยู่ตรงนี้คอเอียงไม่ได้หันคอไม่ได้
ค่ะ
ตกหมอนนะคะเราคนตกหมอนเนี่ย
อืม
เราก็จะให้เขากด
นี่พอดีเลยนะกำลังปวดเนี่ยค่ะสองสองเส้นเนี่ยค่ะ
แล้วให้พี่ก้มนะคะพี่ก้มนะคะก้มให้สุดแล้วพี่หันทางขวาค่ะ อันนี้ก็คือเทคนิคการเปิดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วเราก็ปล่อยเห็นไหมคะมันจะวิ่ง นี่เรากด พี่กลับมาค่ะ มันเจ็บไหม
เจ็บค่ะ แล้วข้างนี้เจ็บกว่า
อ๋อคือเจ็บอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ใช่เจ็บเพราะกดไม้ใช่ไหมคะนึกว่าเจ็บเพราะกดไม้
เออเจ็บอยู่แล้วแล้วพอกดไปรู้สึกเลยว่าอุ้ยตรงนั้นมันเจ็บ
อันนี้เจ็บไหม
ไม่ค่อยเจ็บนะคะแต่ว่าที่เจ็บจริงๆก็ตรงนี้
คือตรงนี้
โหยนี่ได้แก้อาการไปด้วยเลย
พี่ก้มให้สุดค่ะ เห็นไหมคะก้มสุดปุ๊บมันตึงไหมคะตึงไหม
ตึงค่ะ
หันค่ะพี่หันช้าๆไปทางนู้นค่ะเราก็ยืดกล้ามเนื้อแล้วเห็นไหมคะ
อ
แล้วก็ก้มลืงค่ะก้มลงค่ะก้มเห็นไหมคะยิ่งก้มมันยิ่งยืดเห็นไหม
ม
เพราะว่า
โอ้ยรู้สึกคลายอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสเตโนเขามีจุดเกาะต้นเกาะปลายอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดเราเป็นตรงนี้เราก็ต้องกดตรงนี้อีกใช่ไหมคะ
โอ้ ค่ะ
อย่างเงี้ยปุ๊บ เพราะว่าเขาใช้การนวดไม้เราไม่ได้ใช้ไม้ 100% เราผสมผสานเพราะว่าจุดตรงนี้เราจะใช้ไม้ไม่ได้
จะหนักเกิน
ใช่ค่ะตรงเนี้ยอย่างตรงเนี้ยมันเป็นกระดูกเล็กๆเห็นไหมคะ
ค่ะ
เจ็บไหมไม่เจ็บเนอะมันจะจืด
เจ็บค่ะถึงแขนรักแร้เลย
ๆค่ะมันวิ่งวิ่งนะ วิ่งไหมวิ่งไปแขนใช่ไหมคะ
โอ้โหนี่ได้อานิสงส์เลยนะเนี่ยในการที่มาสังเกตการณ์
ค่ะ อ่ะ
ได้แก้อาการเจ็บของตัวเอง
นี่จะลงน้ำหนักกว่าจุดอื่นนิด
คือว่าทำไมถึงบอกว่าให้นอนมันจะแบบ คือเขาจะมีมุมของเขาพอดีใช่
อ๋อค่ะ เส้นจะดีกว่าโอเคก็เป็นตัวอย่างเนาะถ้าอย่างนั้น
เพราะ ว่าปี นี้ครูจะไปทำฟอร์มไม้ใหม่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแรกๆเราได้ฟอร์มของเขาอันนี้เลย
อืม
ฟอร์มตรงนี้คือคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะไปทำตรงนี้เป็นที่กดจุดโดยเฉพาะ
อืมค่ะ
มันจะลงร่องพอดีอย่างเงี้ยลงตรงนี้พอดี
ดีจังเลย
คือตอนเนี้ยคือเราอยู่กับเขาเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไป แล้วก็พัฒนาเขามาให้เขาเป็นกับเราได้อันนี้ครูเขาก็เขียนให้ลงให้
บ้านพ่อครู
พ่อครูเสียชีวิตแล้ว
โอ้กำลังจะถามพอดีเลยว่ายังมีชีวิตอยู่ไหม
พ่อครูเสียชีวิตแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้า พ่อครูก็เป็นหมอโบราณ
อืม
โดยตรงแต่อุก็เรียนกับหมอโบราณหลายๆศาสตร์นะคะ จะเป็นคนแนวนวดโบราณมากกว่า
โอเคนะคะเป็นตัวอย่างเนาะเดี๋ยวให้ครูอูไปดูแลนักเรียน
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณ